พระโสดาบันเป็นใครในยะที่หนึ่งภิกษุทั้งหลายสาวกของพระอริยะเจ้าในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยธรรมสีประการนี้เองจึงเป็นพระโสดาบันผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเที่ยงแท้ต่อพระนิพพานเป็นผู้มีอันจะตัดสรูธรรมได้ในการเบื้องหน้าธรรมสีประการเป็นอย่างไรสี่ประการคือหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายสาวกของพระอริยเจ้าในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในองค์พระพุทธเจ้าว่าเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตต่สรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งวิชา เป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งเป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ 2. ภิกษุทั้งหลายสาวกของพระอริยเจ้าในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในองค์พระธรรมว่าพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตัดไว้ดีแล้วเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จํากัดการเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ 3. ภิกษุทั้งหลายสาวกของพระอริยเจ้าในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่าสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติด,ดีแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ทำเครื่องออกจากทุกข์แล้วเป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้วอันได้แก่บุคคลเหล่านี้คือคู่แห่งบุุรสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุุษนั่นแหละคือสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสงควรแก่สักกระที่เขานำมาบูชาเป็นสงควรแก่สักกระที่เขาจัดไว้ต้อนรับ เป็นสงควรรับทักษินาทานเป็นสงที่บุคคลทั่วไปจะพึงทำอันชฉลีเป็นสงที่เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ 4. ภิกษุทั้งหลายสาวกของพระอริยะเจ้าในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยศีลทั้งหลายชนิดเป็นที่พอใจของเหล่าอริยะเจ้าเป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุ ไม่ด่างไม่พร้อยเป็นสินที่เป็นไทยจากตันหาเป็นสินที่ผู้รู้ท่านสรรเสริญเป็นสินที่ทิฏฐิไม่รูปคำและเป็นสินที่เป็นไปเพื่อสมาธิดังนี้ภิกษุทั้งหลายสาวกของพระอริยเจ้าผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยทำสี่ประการน,นี้แลชื่อว่าเป็นพระโสดาบันผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เที่ยงแท้ต่อพระนิพพานเป็นผู้มีอันจะตัดสรู้ทำได้ในการเบื้องหน้า